ทุกคนคะ คลิปนี้ต้องบอกว่า มีหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยนะที่ ที่เป็นแรงกระตุ้นนะคะของคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือทั้ง passion ทั้งพลัง ทั้งความสุข ทั้งความสำเร็จ ในชีวิต แล้วก็โอกาสที่กำลังจะมา ทั้งความรักที่กำลังจะมานะคะหมายเลขสามสามสามในคลิปวิดีโอนี้ต้องบอกว่า เหมือนความตื่นเต้นแล้วก็การเปลี่ยนแปลง ว้าว The Wheel of Fortune กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังโชคดีมาก Three of Wands The Wheel of Fortune สัญญาณของการปะทะของความโชคดี คุณกำลังไม่รู้ตัวหรอกค่ะว่าเวลาที่พลังงาน energy อยู่รอบๆตัวคุณ คุณรู้สึกว่า คุณกำลังเจอสิ่งที่ไม่ดี คุณกำลังรู้สึกเหนื่อยล้า คุณกำลังรู้สึกรู้สึกท้อ แต่คุณสามารถปรับพลังงานของตัวคุณเอง ให้มีพลังงานที่ดีได้ และเชื่อว่าพลังงานที่คุณกำลังแบบ เหมือนกับจดจ่ออะไรบางอย่างในตัวเองในตอนนี้เวลานี้จะทำให้คุณได้เห็นสะท้อนถึงความสุขปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวเองให้กลายเป็นคนโชคดี และคุณกำลังดึงดูดโชคดีเข้ามา นี่คือสัญญาณของโชคชะตาที่กำลังทำให้คุณได้รู้ว่า คุณกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในตัวตนคุณอันดับแรก ก่อนที่คุณจะได้รับพลังงานของแรงดึงดูดที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภการงานการเงินความรักการเดินทางอิสรภาพ ทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ประมาทในชีวิต และเชื่อว่า สิ่งที่คุณรอ justice กำลังเข้ามาหาคุณ สิ่งที่ใช่ สิ่งที่ถูกต้อง process ของชีวิต justice คือ ทุกคนไพ่ Major Arcana ที่กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่า ความยุติธรรมกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่ถูกต้องไม่มีอะไรอยู่เหนือสิ่งที่ถูกต้อง ความจริงกำลังจะปรากฏเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใจเย็นๆกับสิ่งที่คุณรอ วางแผน และรอบคอบในทุกๆเรื่อง เมื่อโชคชะตานำพาให้เราได้พบเจอกับอะไรบางอย่าง เราอาจจะรู้สึกว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางไหน แต่สิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องไม่ละเลยกับอารมณ์ของเราเอง control พลังงานของคุณ ตัดสินใจในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขและเป็นสิ่งที่ถูกต้องของชีวิต สิ่งที่ต้องทำ และไม่ประมาทกับการใช้ชีวิต ไม่ประมาทกับการเดินทางการเปลี่ยนแปลง ไม่ประมาทกับโอกาสที่จะมาถึง นั่นหมายถึงว่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็น toxic ที่เป็น ที่เป็นความ เป็นสิ่งที่แบบมันไม่สิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่ toxic อะไรก็ตาม คุณกำลังเจอสิ่งที่ดีกว่าของชีวิต คุณกำลังเจอความสำเร็จที่ดีกว่าของชีวิต คุณกำลังอยู่ใน ความสำเร็จความสุขที่ดีกว่าของชีวิต คุณกำลังเติบโต คุณกำลัง hold control ชีวิตของตัวคุณเองให้ให้ก้าวไปสู่สิ่งที่สิ่งที่ดีกว่า คุณกำลังทำเรื่องจริงของชีวิตให้กลายเป็นคุณค่ามูลค่าของอิสรภาพของความสำเร็จไม่ว่าจะทิศทางใด คุณจะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะมีความรักที่ดี คุณจะมีการแต่งงาน คุณจะมีการเติบโตเกิดขึ้น คุณจะมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นกับคุณ คุณออกไปจากอะไรที่คุณไม่ต้องการอีกต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณทำหาค้นหาสิ่งสิ่งนั้นกำลังเคลียร์กำลังได้รับความ จริงกำลังที่จะทำให้คุณได้ตัดสินใจสู่หนทางชีวิตใหม่ที่ดีกว่า โชคชะตากำลังนำพาทั้งความรักคนรักการงานการเงินความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จ success มาให้กับคุณค่ะ